เธอนึกออกไหมฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดขึ้นยังไง สาวๆบูหยุดเมาส์กันได้แล้วพวกเธออยากกินของว่างไหมฉันมีแอปเปิลมาให้ แม่บอกว่าอย่ารับของจากคนแปลกหน้าแต่ว่าช่างเถอะเอาหม่ำแอปเปิลกัน ใช่แล้วแม่พวกเธอพูดถูกต้องฟังผู้ใหญ่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันอะ งั้นฉันจะเป็นคนแรกนะ อ๋อฉันเคยกินลูกอมนี้มานานมาแล้วแต่มันเปรี้ยวมากอะบางทีครั้งนี้อาจจะอร่อยก็ได้นะมาตรวจสอบกัน อ๋อมันคือลูกอมแบบเดียวกัน แต่ว่ามันอร่อยมากๆเลย ฉันคิดว่าให้กินพร้อมกันทั้งหมดทีเดียวจะได้รับรสชาติอร่อยเต็มๆใช้วิธีนี้แหละ คุณพระเธอเป็นบ้าไปแล้วเดี๋ยวติดคอเอานะกลืนไปแล้วล่ะ โอ้ดูเหมือนเธอกำลังเต้นเลยแบบท่าซอมบี้นะ ฟังนะเรามาจัดดิสโก้กันดีกว่ามามันให้สุดเหวี่ยงไปเลย อ้าวคนมาจากไหนกันเนี่ยฉันรู้สึกแย่อยู่นะ แต่ทุกคนกลับเต้นกันงั้นเหรอละอายใจบ้างเสียงไปเลย อะไรกันเราเป็นกำลังใจให้เธอนะ มาดูดีกว่าฉันได้อะไร โอ้ฉันโชคดีมันคือกัมมี่สีชมพูเต็มกระปุกเลย มันเป็นเยลลี่ที่อร่อยมากๆอร่อยจัง อยากกินให้หมดเลยล่ะ สุดยอด มันอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว โอ้เต็มปากเต็มคำ ฮะอย่างนั้นเหรอแต่อย่างน้อยเธอก็อร่อยนะไม่เปรี้ยวเหมือนของฉัน ลืมไปหรือเปล่าว่ามีน้ำเชื่อม แต่ว่าให้ฉันได้ไหมเพราะเป็นสีเขียวนะและ challenge นี้อาหารสีเขียวคือของฉัน แล้วเธอจะถามเพื่อเอาไปสิ ฉันรู้สึกว่ามันยุติธรรมเลยอะฉันเป็นคนได้มานะยุติธรรมดีออกนะเราแบ่งอาหารตามสี โอ้ยเปรี้ยวอีกแล้วแต่ฉันก็ชอบนะ อะไร ครั้งนี้เราได้อะไรกันไม่ต้องเดาดีกว่า อะไรอะแปลกๆนะฉันไม่ใช่เด็กมันดูดจุกนมอะ แต่ว่ามันคืออมยิ้ม อร่อยจัง แล้วยังมีอะไรอีกนะ โอ้ผงน้ำตาล มันจะทำให้อมยิ้มอร่อยยิ่งขึ้นครั้งนี้ฉันโชคดีจริงๆเลย อร่อย เจ๋งบริตนี่เธอได้อะไรอ่ะ มีบางอย่างแปลกๆนะ ดูเหมือนงูเลยน่ารักน่าเอ็นดู อ๋อแถมยังเล่นได้อีกด้วย ไม่ใช่แค่เล่นนะฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ของจริงแต่ว่าคนอื่นไม่รู้เราจะใช้เรื่องนี้แหละเป็นประโยชน์ ฮะ นี่ เอาอะไร งูจะกัดเธอนะ นี่เธอจะไปไหนอะมันไม่ใช่งูจริงๆนะและยิ่งกว่านั้นมันกินได้เพราะมันคือเยลลี่ เป็นเพราะเธออมยิ้มหล่นเลยอะ โอ้ยเหนียวจังเลยกัดยากมาก ฮะเธอกินงูเฮ้ย เธอไม่ปกติแน่ๆเลย ครั้งนี้ใครเป็นคนแรก ฉันเอง และฉันได้ลูกบอล โอ้โยนเล่นก็ได้ด้วย แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะดูเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างในต้องรีบดูว่ามันคืออะไร ว้าวมันคือเม็ดน้ำผลไม้ ฉันใช้มันทำชาไข่มุกบางทีนะ และมันทำให้น้ำอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ
Let's go!
วิธีการทำก็คือเอาจุยส์บอลมาใส่แก้ว แล้วก็เทน้ำสไปรท์ อร่อย เทให้เต็มแก้วเลย แล้วก็แน่นอนต้องมีหลอด มาลองกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยจัง แล้วเธอนั่งรออะไรอยู่ล่ะได้เวลาเปิดฝากันเธอแล้วนะ
Okay.
ว้าวฉันได้โค้กสีชมพูฉันอยากกินมันมากๆได้เวลาแล้ว แปลกจังเลยโค้กเสียหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ไหลออกมา
Oh.
บริตนี่ขอยืมหลอดหน่อยสิฉันต้องการมันจริงๆนะ
Hmm.
ขอบคุณ บางทีหลอดอาจช่วยดื่มโค้กก็ได้นะ ไม่อะมันไม่ได้ผลเลยทำยังไงดีเนี่ย
Oh my.
โอ้ว้าวนี่ไม่ใช่น้ำอัดลมแต่มันคือเจลลี่ เจ๋งไปเลย ดูเหมือนว่าฉันสามารถสนุกกับมันได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ดื่มแต่ว่าได้กิน ดูน่าอร่อยจริงๆแน่นอนมันอร่อยมากแต่ว่ายังมีเหลืออยู่ที่ก้นขวด ถ้าใช้ลิ้นเลียล่ะ อ๋อโอ๊ยลิ้นฉันช่วยฉันด้วยลิ้นติด เดี๋ยวฉันช่วยนะดึงดึงแรงๆ ฉันจะดึงขวด โอ๊ย โอ้ยหวังว่าฉันจะไม่ได้ฆ่าเธอไปนะ ใครเป็นคนแรกเป่ายิงฉุบกัน เย้มาเปิดพร้อมกันนะ ว้าว ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราจะโชคดีทั้งคู่อีกครั้ง ฉันได้ของอร่อยเหมือนกันแต่ฉันเป็นคนแรกนะ
Oh my.
ก่อนอื่นก็มาลองน้ำเชื่อมสีชมพู ว้าว ทาเป็นลิปสติกได้ด้วย ตอนนี้ปากฉันน่าจุ๊บมากๆ ส่งจุ๊บให้เธอนะเพื่อน ฉันมี mini heart ให้เธอ แต่ยังไม่หมดนะ นอกจากน้ำเชื่อมแล้วยังมีเกล็ดน้ำตาลสีชมพูอีกด้วย ทีนี้ก็เทใส่จาน สวยจังเลย จากนั้นติดทับกับลิปสติกได้ด้วยนะ ทำให้ดูดีมีสไตล์ยิ่งขึ้น จริงเลิศมากเพื่อนสาว เอาล่ะเธอสวยพอแล้วได้เวลากินให้หมด มันไม่ใช่เครื่องสำอางแต่มันคือขนม บริตนี่ตาเธอแล้ว
Let's go!
แน่นอนฉันเอง ดูสิลูกตาตลกแค่ไหน เอามาเล่นได้ด้วย สุดยอด แต่ว่าไม่ได้มีแค่ลูกตานะ ฉันมี sprinkle ด้วยนะ เทใส่จาน เยี่ยม แล้วก็ลูกตาไปกลิ้ง สุดยอด ในที่สุดก็ได้ลอง อร่อยเกินบรรยาย และยังไม่หมดยังมีน้ำหวานในหลอดด้วย เป็นการจบที่ดีหลังจากกินเยลลี่ฉันมีความสุขจัง แบ่งให้ฉันบ้างสิ เอาไปสิ ครั้งนี้ฉันเป็นคนแรกนะ มันคืออะไรอะทำไมมีโถส้วมด้วย ฮะ เดาสิ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอมยิ้ม มันต้องอร่อยมากแน่ๆอร่อย แต่ว่าโถส้วมมีไว้ทำไมนะ มาดูกัน อาจมีบางอย่างอยู่ข้างใน มันคือผงอะไรอะฮัตชิว ฮะ ฉันไม่รู้มันคืออะไรแต่เธอเพิ่งเป่ามันกระจาย เธอก็แค่อิจฉานะ จุ่มอมยิ้มในผง แล้วก็มาลองกัน อาจจะอร่อยกว่าเดิมก็ได้ อร่อยมาก ฉันชอบ และเราเป็นเพื่อนกัน ฉันแบ่งขนมให้เธอนะ เอาอมยิ้มไหม อีอย่าแหยง ไม่ล่ะขอบใจ เธอกินเถอะ ก็ตามใจ งั้นเปิดฝาของเธอสิ ได้เวลาแล้ว ฉันได้กล่องขนม และดูเหมือนว่าข้างในจะมีเยลลี่รสสตรอเบอรี่และก็แอปเปิลอยู่ เทออกมาเลย ก่อนอื่นก็เอาซองขนมออกให้หมด ว้าว น่ากิน นี่ ครึ่งหนึ่งเป็นสีชมพู หมายความว่ามันเป็นของฉัน งั้นเอาแบบนี้นะ เธอแบ่งผงให้ฉัน ฉันจะแบ่งขนมให้เธอตกลงไหม ตกลง เอางั้นก็ได้ เอาขนมมาให้ฉัน เพิ่มผงลงไปเยอะๆมันต้องอร่อยขึ้นแน่นอนฉันคืออัจฉริยะ อร่อยจังเลย สุดยอด ครั้งนี้ถ้าเป็นคนแรกเย้ขอบคุณนะ ว้าวฉันได้เซอร์ไพรส์ที่ดีมากๆมันคือหมากฝรั่งฮัมบ้าบาบ้าของโปรด สุดยอด แล้วฉันรออะไรอยู่ล่ะ ได้เวลาลอง โอ้โหยาวมาก แล้วฉันจะเคี้ยวทั้งหมดได้ในครั้งเดียวได้ไหม สำเร็จแล้วทีนี้ก็เป่าลูกโป่งใหญ่ๆใหญ่เหรอนั่นมันเล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย คอยดูอีกทีเถอะ โอ้ฉันแบ่งมากเกินไปอะ โทษที ช่างเถอะฉันพอแล้วบริตนี่ดูดีกว่าว่าเธอได้อะไร ฉันได้หมากฝรั่งเหมือนกันแต่มันเป็นรูปแตงโมจิ๋วๆกลิ่นหอมจัง ฉันคิดว่ามันคือหมากฝรั่งที่อร่อยที่สุดในโลกเลย ฉันจะเคี้ยวมันให้หมดเดี๋ยวนี้ ฉันรู้วิธีการเขมือบมันแล้วด้วย มีตั้งหลายวิธีโยนก็ได้หรือว่าปัดเข้าปากแบบนี้ อร่อยเต็มปากเต็มคำ โอ้พอได้แล้วมั้ง โอ้ยเธอชนะแล้วหยุดเธอ เธอจะไปไหนนะหยุดนะกลับมา โอ้โอ้ฉันจะหล่นแล้ว
Oh my.
โอ้ยหวัดดีทุกคนดูเหมือนว่าฉันอยู่ผิด challenge ขอโทษค่ะ นี่หยุดมองหาฉันได้แล้วฉันอยู่นี่ เย้เธอไม่เป็นไร ครั้งนี้ฉันเป็นคนแรกนะ ของอร่อยอีกแล้วคิดแคทสีชมพูสุดโปรดของฉัน สุดยอด หยุดก่อน ทำไมกินทีเดียวหมดล่ะเธอต้องหักสิ โอ้จริงด้วยแบบนี้อร่อยกว่าและกินได้นานกว่าด้วยไอเดียดีมาก อร่อย แต่คิดแคทก็หมดเร็วเสมอ บริตนี่ดูสิว่าเธอได้อะไร อะไรอะบรอกโคลี่เหรอ ฉันนึกว่ามีของอะไรอยู่สิ่งนั้นเนี่ย แต่ว่านี่กลิ่นอย่างน่าขยะแขยงเลยอะ แย่ที่สุด ฉันไม่กินมันได้ไหมต้องกินสู้ๆนะเธอทำได้ ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ใช่แล้วฉันแกล้งว่าฉันกินดีกว่า อ้ำ โอ้ยไม่อร่อยเลยเก่งมากเธอทำได้เด็กดี สุดยอดเพื่อนฉันเธอทำได้ โอ้ยมันแย่มาก ชิ้นสุดท้ายแล้ว อ้ำ หมดแล้วล่ะ อะไรนะคิดจะหลอกฉันงั้นเหรอไม่มีทางทีนี้ก็กินบรอกโคลีของเธอซะแต่ว่าเธอต้องกินบรอกโคลีจากพื้นนะยิ่งอร่อยยิ่งกว่าเดิม ดูเหมือนฉันจะหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ไม่ได้และต้องกิน ดีมาก กินอีก กินให้หมด นี่มันสุดจะทนแต่ฉันจัดการได้ แย่ที่สุด